สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel แนวทางในคลิปนี้เป็นสูตรเด่นล่าง แบบคู่คี่2ตัวเดินดี สถิติ 28 งวดติดยังไม่พลาดครับ งวดล่าสุดผ่านมาครับแนวทางสูตรเด่นล่าง แบบคู่คี่ คำนวณได้7กับ9ครับ เป็นสูตรที่ผมจะมาลงให้ดูในคลิปนี้เป็นงวดแรกนะครับ สูตรเก่า หมายที่เข้าในงวดที่ผ่านมาคือสูตรนี้ครับได้8กับ5นะครับ8เข้าเด่นที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ สูตรนี้ยังเข้าอยู่นะครับ ถูกเป็นงวดที่23นะครับ นี่คือสูตรเก่าที่ยังไม่พลาดนะครับเข้ามาต่อเนื่องนะครับหลายงวดติดนะครับ ลงไว้แล้วนะครับสำหรับสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ ในคลิปนี้ที่ผมจะมาแบ่งปันให้ดูคือแนวทางเด่นล่างแบบคู่คี่ครับสูตรนี้สถิติ 28 งวดติดนะครับ ใครสนใจแนวทางสูตรในคลิปนี้มาดูกันครับงวดแรกครับได้1กับ3ครับออก37เข้าเด่นตัวที่2ครับ มาที่หลัก10งวดที่2ได้9กับ1ออก59ครับ เข้า9มาที่หลักหน่วยครับ งวดที่3งวดนี้ได้เลขคู่ครับ8กับ0ออก0 0มาที่10หน่วยแรกเลยครับงวดที่4ได้0กับ2ออก3 2งวดที่5ได้8กับ0ออก3 8งวดที่6ได้6กับ8ออก6 1ต่อมางวดที่7ได้9กับ1ครับออก2 1ครับ งวดที่8ได้1กับ3ออก5 1งวดที่9ได้0กับ2ออก2 3งวดที่10ได้1กับ3ออก5 1งวดที่11ได้8กับ0ออก50งวดที่12ได้3กับ5ครับออก54งวดที่13ได้0กับ2ครับออก32งวดที่14ได้3กับ5ครับออก36ในงวดที่15ครับงวดนี้ได้5กับ7ออก85ครับ ต่อมางวดที่16งวดนี้ได้8กับ0ครับออก06งวดที่17ได้8กับ0ออก87งวดที่18ครับ วันนี้ได้เลขคู่ครับออก20เข้าเด่นตัวที่2ครับ งวดที่19ออก06ตัวเด่นที่เข้าคือ0ในงวดที่20ออก91เข้าเด่น1มาที่หลักหน่วยครับ งวดที่21ได้0กับ2ครับออก26 2มาที่ตำแหน่งหลัก10งวดที่22ได้เลขคู่ครับออก50งวดที่23ได้3กับ5ครับออก63ในงวดที่24ครับงวดนี้ได้เลขคี่ครับผลออก31 ในงวดที่25งวดนี้ได้เลขคี่ออก58เข้าเด่นตัวที่2มาที่หลัก10งวดที่26ได้7กับ9ออก77ก็ยังมาอยู่ครับงวดที่27ได้1กับ3เข้าเด่นตัวแรกมาที่หลักหน่วยครับ งวดที่28ได้7กับ9ออก87เข้าเด่นตัวแรกมาที่หลักหน่วย สถิติ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่อง ถูกเป็นงวดที่28ครับ คลิปนี้เป็นสถิติงวดที่29ครับที่ผมจะมาคำนวณและชมกันเป็นแนวทางงวดวันที่16พฤศจิกายน 2568มาลุ้นครับสูตรนี้จะเดินต่ออีกไหมสำหรับ งวดวันที่16ที่ถึงนี้นะครับ ในส่วนนี้ที่จะเป็นสถิติที่สูตรนี้เข้ามานะครับ ที่10หน่วยแรกนะครับต่อเนื่องยังไม่พลาดครับ สูตรนี้ผมจะ คำนวณให้ดูตั้งแต่3งวดแรกนะครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ก็จะเริ่มคำนวณตั้งแต่ในงวดวันที่1 กันยา67นะครับ จะเริ่มที่งวดนี้ครับ จะเริ่มในงวดที่ออก94ครับ เป็นของงวดวันที่1กันยาปี67นะครับ วันนั้นผลออกคือ199606วิธีคิดแนวทางสูตรในคลิปนี้ โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับ หลักแสนคูณ2บวกกับหลักพันหลัก10บนคูณ3บวกกับหลัก10ล่างคูณ4 9 4 3 6บวกกับหลัก10ครั้งที่1คูณ2บวกกับหลัก10บวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10ครั้งที่2คูณ4ครับ2คูณ4ได้เท่า8ได้8บวกกับหลักร้อยครั้งที่4คูณ2บวกกับหลัก10ครั้งที่4นำด้วย5คงที่อีกครั้งครับ นี่คือวิธีคิดของแนวทางสูตรในคลิปนี้ครับ ท่านผู้ชมครับเรามาลองคำนวณเทียบดูนะครับ2บวก9ครับได้เท่า11บวก6เป็น17บวก4 21 24บวกกับ3 2 3 8 46บวก5คงที่ได้เท่า51ครับ ได้เรียนตัวแรกคือเลข1ครับเราจะบวกไป2แต้มครับ ได้เรียนตัวที่2คือ3วันแรกได้1กับ3ออก3 7นะครับ อันนี้คืองวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ต่อมาครับงวดที่2ครับ งวดที่ออก59สูตรนี้ได้9 1ครับ อันนี้ท่านผู้ชมมาลองคำนวณเทียบดูกันครับ ผลรางวัลที่1ในงวดนี้คือ608662วิธีคิดหลักแสนบวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักพันหลักสิบบนคูณ3หลักสิบล่างคูณ4ครับ หลัก10ครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้ง1หลัก10ครั้งที่2คูณ4ครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่4คูณ2บวกกับหลัก10ครั้งที่4นำบวกด้วย5คงที่ครับ2บวก8ได้เท่า10 6 38ได้8 10บวก8 18บวก2เป็น20 26บวก8 34บวก5ได้39ตัวแรกได้9ครับบวกที่2แต้มได้เท่า1ออก59ครับ ในงวดที่2ได้เลขคี่ครับเข้าเป็นตัวแรกนะครับมาที่หลักหน่วยครับ งวดแรกเข้าหลัก10ต่อมาเข้าที่หลักหน่วยครับ งวดต่อไปสถิติงวดที่3ในงวดนั้นออก00เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักแสนคูณ2ครับบวกกับหลักพันหลัก10บนคูณ3 10ล่างคูณ4ครับ บวกกับหลัก10ครั้งที่1คูณ2บวกกับหลักหน่วยครั้งที่1หลัก10หลัก10ครั้งที่2คูณ4ครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่4บวกกับหลัก10ครั้งที่4นำบวกด้วย5คงที่ครั้งครับงวดที่3สูตรนี้คำได้0กับ2ครับ ออก3 2ท่านผู้ชมลองบวกตามไปนะครับ งวดที่3เข้าในตัวที่2มาที่หลักหน่วยครับ อันนี้จะเป็น43งวดแรกนะครับ 4งวดต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับ มาลองคำนวณ เทียบดูครับในงวดล่าสุดที่ผ่านมา สูตรนี้ ทำได้7กับ9จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เราจะข้ามไปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปครับ ในงวดนี้เป็นสถิติงวดที่28นะที่ผ่านมา ท่านผู้ชมมาบวก เทียบดูครับ โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับ หลักแสนคูณ2ครับบวกกับหลักพันครับหลัก10บนคูณ3 10แรกคูณ5ครับ หลัก10ครั้งที่1บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1หลัก10ครั้งที่2คูณ4นะครับ3 4 12บวกกับหลักร้อยครั้งที่4คูณ2บวกกับหลัก10ครั้งที่4บวกด้วย5คงที่ ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับ ขออภัยครับ10แรกนะคูณ4ไม่ใช่คูณ5ครับ6 4 24จะได้เลข4เนาะ9บวก7ได้16บวก4เป็น20 25 27บวก8 35บวก7 42บวก5คงได้47ตัวแรกที่ได้เลข7เราจะบวกให้2แต้มได้เท่ากับ9นี่คือสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับสูตรนี้คำได้7กับ9ออกไป7นะครับ แนวทางคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นล่างระยะยาวครับ สถิติ28งวดติดนะครับ ในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่29ครับ ใครสนใจแนวทางสูตรในคลิปนี้มาคำนวณดูครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกกับหลักพันครับหลัก10 10บนคูณ3 10แรกบวกกัน4ครั้งครับ บวกกับหลัก10ครั้งที่1บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1ครับบวกกับหลัก10ครั้งที่2บวกกัน4ครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งนะครับบวกกับหลัก10ครั้งที่4บวกด้วย5คงที่ครับ3คูณ2ได้เท่า6บวก5เป็น11 11บวก7เป็น18 20 28บวก9 37บวก8 45 47บวก9 56บวก5 61ได้เลข1นี่คือตัวแรกครับเราจะบวกไป2แต้มได้เท่า3นี่คือผลคำนวณได้งวดนี้นะครับได้1กับ3เป็นเลขคี่นะครับ วันที่29คำนวณได้1กับ3ครับ ใครชอบแนวทางสูตรนี้แคปภาพหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้เรามาดูกันครับสูตรนี้จะเดินต่อไหมในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่29ครับ สูตรเข้ามาต่อเนื่อง28งวดติดนะครับ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับ สูตรในคลิปนี้ผมมาลงให้ดูเป็นงวดแรกครับ ใน งวดนี้ได้1กับ3นะครับ สูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมาผมลงให้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมลองนำไปเทียบดูนะครับ ในงวดที่29สูตรนี้ได้1กับ3 ท่านผู้ชมลองเชื่อมนะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ